สวัสดีนะครับ วันนี้ เร็ว
เขาเพิ่งออกมาจากวัดใหม่ๆ
มากันเลย
ดูว่าคนนี้
วันนี้ผมจะมา ดูบ้านผมนะ จุดไหนที่ผมใช้ถ่ายประจำเลยนะ จุดที่ผมใช้ถ่ายประจำนะ คือตรงนู้น แล้วก็ตรงใกล้ๆอินโด ใกล้ๆรถอินโดรถส่งเชงไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วเสร็จ จุดที่3นะผมถ่ายตรงนี้เลยนะ จุดที่3ผมถ่ายตรงนี้นะครับ แล้วจุดที่4นะ นี่ตรงนี้นะ เนี่ยผมถ่ายตรงนี้นะ ผมจะยืนบอดตรงนี้เลย นะ แล้วจุดที่5นะ จุดที่5จุดที่5มาอยู่ในบ้านนะ อันนี้ ผมก็ถ่ายข้างในเหมือนกัน ข้างในนี้จะเป็นแบบนี้นะจุดนี้ผมไม่ได้ถ่ายผมถ่ายจุดตรงนี้นะตรงประตู นะ แล้วจุดต่อไปนะ นี่ ผมจะถ่ายตรงนี้เลย ใกล้ๆป้าย เสริมสวยว่าอะไรไม่รู้นะ เนี่ย ผมถ่ายตรงนี้นะ แล้ว จุดต่อไป จุดต่อไป
ปกติที่ว่า เริ่มมีปัญหา
จุดต่อไปผม ก็มาถ่ายในห้องนอนเนี่ยนะ ห้องนอนจะมีอะไรบ้างนะ นี่จะเป็นคอมของผมนะ จุดที่ผมไว้ ถ่ายคลิปเท่านั้นนะ นี่ ผมเปิดคอมเครื่องนี้นะ เครื่องนี้มันเก่าแล้วนะ นี่ เงียบมือ แล้วจุดต่อไปนะ อันนี้ผมถ่ายกับคอมนะ จุดนี้ผมถ่ายกับคอมนะ นี่ เนี่ย คอม มันเป็น ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะก็เปิดได้อยู่นะ แล้วจุด ที่ผมถ่ายประจำทั้งวันนี้ก็คือ จุด นี่ ผมจะนอนถ่ายสุด เดี๋ยวจะมีหมอกหน้าผมอยู่นะ นี่ จุดที่ผมไม่ถ่ายแบบประจำนะ แล้วนี่ คือ คอมเก่าของผมมีเยอะมาก กี่เครื่องเนี่ย 1 2 3 1 2 1 2เครื่อง เอ๊ะมีเครื่องนี้ด้วยเดี๋ยว3เครื่องนะ ก็ ตอนนี้ก็แบบ นี่ อันนี้ผมเขียนเองนะ ตั้งแต่ผมตัวน้อยๆนะ มันของที่ผมใช้ประจำคืออะไรบ้าง นี่ไง ผมก็ จุดที่ผมถ่ายธรรมดาก็คือ นี่เลยนะ นอนตรงนี้แล้วก็ถ่ายเลยนะ แล้วเสร็จผมจะเอากล้องขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะ อย่างนี้นะ แต่ใครชอบจุดไหนที่ผมไว้ถ่ายคลิปนะ ก็บอกมาเลยนะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนคลิปนี้จะน้อยหน่อยนะ ไปกันแล้ว จุ๊บปี้